เขาเห็นรอยคราบเลือดคราบน้ำเหลืองเป็นจุดๆหยดเป็นทางทีนี้เขาเลื่อนมาปรากฏว่าศพหายไปแจ็ค
เฮ้ย
จนได้เวลาตีสามลุงพรก็ล้างหน้าล้างตาตรวจเช็คอีกทีก็จะกลับบ้านแล้ว
อืม
ก็เลื่อนศพมาศพกลับมาอยู่ที่เดิมแกก็ไปทำงานปกติแล้วก็กลับมาเดิมครับตอนตีสามเหมือนเดิมตีสามกว่าหมาก็หอนรับกันเป็นทอดๆจนมาถึงหน้าบ้านลุงพรแกบอกก็ไม่เข้าละ
อืม
คืนนี้เป็นไงเป็นกันแกก็เลยพูดกับตรงที่น้องเขาเคยเข็นรถผ่านหน้าบ้านมา
อืมอืม
แล้วก็บอกเลยว่าแม่หนูถ้าแม่หนูต้องการอะไรนะหรือลุงทำอะไรผิดพลาดไปหรือไปลบหลู่หรือไปทำให้น้องไม่พอใจบอกลุงตรงเลยผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาเลย
อืม อืม อา
แล้วก็มาในสภาพที่เขาตายเลยฮะบิดไปบิดมาโยกไปโยกมาเพราะร่างกายเขาแหลกเละไปหมดแล้วพี่แจ็คแกก็เป็นลมอยู่ตรงนั้นเลยมันมีศพที่เคสด่วนที่เข็นเข้ามาภาพที่เขาเห็นคือไอ้พัน
ครับ เฮ้ย
นี่ถึงเวลาที่กูต้องมาเก็บศพเพื่อนกูแล้วเหรอวะเนี่ย
ครับ
จนถึงเวลาเที่ยงคืนกว่าๆที่พันเนี่ยทุกครั้งที่จะมาต่อกะฮะ
อาๆ อา
เขาได้ยินเสียงคนเดินมาจากด้านหลัง
อา
แล้วเสียงที่มันคุ้นเคยเขามั่นใจว่ามันคือมันคือไอ้พันนั่นคือเสียงกริ๊งกริ๊ง
ขวดกระทบกัน
ใช่
เออ
แล้วก็พูดว่าพรกูซื้อของมาฝากมึงนะ
อา
อย่ากลับบ้านดึกล่ะ
ครับ
เป็นห่วงดูแลรักษาสุขภาพมึงด้วย
ครับ
แล้วก็กลับไป